การติดตามพระเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน แต่มันคือ ทั้งชีวิตให้กับพระเจ้า บางครั้งชีวิตมันก็อ่อนแอลงบ้าง บากบั่น อดทน เพียรพยายาม ยึดพระเจ้าไว้ให้มั่นคง เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แล้วเราจะมีสันติสุขในพระเจ้า อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตที่ ได้ดำเนินอยู่ในพระองค์ สี่สิบ ปี พี่เป็นลูกคนที่ห้า ของครอบครัว เรียนก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะมาก ในปีแรกเรียนวิทยาศาสตร์ มหาลัยสงขลานครินทร์ พี่ได้ที่หนึ่งของคณะวิทยาศาสตร์ พอเรียนจบเนี่ยพี่ก็ออกมาทำงาน ทำงานบริษัทญี่ปุ่นก่อน ทำไปสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกอยากเรียนต่ออีก เพื่อนๆก็บอกว่า เออรับราชการสิ ได้ได้ขอทุน แล้วเรียน ไปรับราชการอยู่ ในช่วงนั้นน่ะก็มารู้จักพระเจ้า มีเพื่อนที่ทำงาน แล้วก็คุยเรื่องพระเจ้าให้พี่ฟัง พระเจ้าเธอน่าสนใจเนาะ แล้วเขาก็ชวนมาที่คริสตจักร พี่ไปในครั้งแรกนะ พี่ก็ เฮ้ย ทำไมเสียงดังจัง เฮ้ย แล้วทำไมคนต้องยกมือด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นธรรมดา เพราะเราไม่เคยเจอ ในครั้งแรกก็ยัง ยังคิดอยู่ แต่มันเหมือนมีอะไรเล้าในใจ นะ อยากให้มาอีก ก็เลยมาครั้งที่สอง ก็มีอาจารย์ต่างประเทศท่านหนึ่ง เทศนาเรื่องความรักของพระเจ้า ก็เลยคิดในใจว่า อ๋อ ความรักของพระเจ้าเป็นอย่างนี้เลยเหรอ ถึงขนาดยอมตายเพื่อเราเลยเหรอ มีใครที่ไหนที่เราเคยเชื่อที่รักเราขนาดนี้เนาะ อยากเชื่อเหมือนกันเนาะ ในใจเริ่มเปิด คิดในใจเหมือนกัน เออ แล้วพ่อแม่เราจะว่ายังไง เออ ค่อยไปอธิบายอีกทีหนึ่ง ก็เลย ขอรับเชื่อ แล้วตั้งแต่วันนั้น ที่รับเชื่อนะ ก็มันเหมือนกับ มีอะไรที่แบบ อยากรู้เรื่องพระเจ้ามากอ่ะ อ่านพระคัมภีร์ตะลุยอ่าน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 แบบเซอร์เวย์เนาะ อ่านอ่านอ่าน ฟังคำเทศนาเวลาก็พูดถึงโมเสสโยชูวาพูดถึงคนนั้นคนนี้ เฮ้ยเราไม่รู้จักอ่ะ เราต้องไปอ่านอ่านอ่าน ก็สามเดือนนะพี่ก็อ่านจบพระคัมภีร์เล่มหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นอีกอยู่ใน การดูแล ของคริสตจักรแล้วเนาะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ ได้ผูกพันตัวกับคริสตจักร มีความรู้สึกว่ามันเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวที่ให้เรา สามารถที่จะพูดคุยได้ สามารถที่จะปรึกษาหารือกันได้ แล้วพระเจ้าก็ค่อยๆใช้พี่ นะคะ ตั้งแต่เริ่มเป็นพี่เลี้ยง เป็น หัวหน้ากลุ่มแคร์ หรือ หลังจากนั้นก็เป็นหัวหน้าโซน คือ ร่วมรับใช้กับพี่น้องในคริสตจักร แต่พอหลังจากนั้นดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้วมีประสบการณ์ หลายอย่างมากที่เกิดขึ้น ที่ทำให้เรารู้ว่าการติดตามพระเจ้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน แต่มันคือ ทั้งชีวิตให้กับพระเจ้า หลังจากนั้นจริงจังมากขึ้น ใหม่ๆก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาจริงจัง นอกจากเรารู้แต่เราเชื่อ แต่ ในความเชื่อนั้นน่ะทำให้เราหิวกระหายในพระเจ้า แล้วก็อยากจะศึกษาค้นคว้ามากขึ้น การทำงานก็ออกจากราชการ พระเจ้าก็ให้พี่เนี่ยได้เรียนต่อ ปรากฏว่าที่ เอ ไอ ที ตอนนั้นนะ เขาก็รับนักศึกษาปริญญาโท ใช้เงินทุนตัวตัวเองคง ไม่มีทางอ่ะ แต่ว่า ด้วยพระคุณพระเจ้านะ อืม พี่ก็สมัครไป พอสมัครไปนะ จำได้ว่าอธิษฐานร่วมกับพี่เลี้ยงนะ ว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้านะ ขอให้พระเจ้าเปิดทาง นะ แล้วในวันนั้นก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวัน อาจารย์ที่ เอ ที มาตามพี่ถึงที่ทำงานเลย บอกว่าคุณได้ทุน ของเยอรมัน ในการศึกษาต่อทางด้านวิศวกรรมพลังงาน เห็นการทรงนำของพระเจ้าอ่ะ แล้วเข้าไปนะมันก็ไม่ใช่เรียนง่ายๆนะ เพราะมันใช้ภาษาอังกฤษล้วนเลย ไปได้รับการฝึกฝนมากเลย เพราะว่ามันเรียน ยากอ่ะ ข้ามจากสายวิทยาศาสตร์ไปสาย engineer ก็เป็นอะไรที่แบบโอ้โหต้องพึ่งพาพระเจ้ามากเลย เดี๋ยวนั่งเรียนจบ แล้วก็หลังจากเรียนจบนะ ก็มีพี่เลี้ยงอีกท่านหนึ่ง ก็บอกว่า เออเราคิดจะทำอะไรต่ออีกห้าปีข้างหน้า เนาะ เราจะอยู่อย่างนี้ต่อไปไหม เขาก็บอกอธิษฐานดิ อธิษฐานด้วยกัน แล้วก็อธิษฐานกับเขา บริษัทน้ำมันแห่งหนึ่งก็เปิดรับพอดี แล้วเขาก็เอามาให้พี่ดู ก็เลยอธิษฐานกันต่อว่าสมัครที่นี่ ในที่สุดนะก็ขอบคุณพระเจ้า บริษัทนี้ขาดคนในตำแหน่งนั้น แล้วเขาก็รับพี่เข้าไป ถ้าจะเป็นพยานนะ หลายวันก็ไม่จบ ก็เห็นพระคุณพระเจ้าในทุกระยะ ของการดำเนินชีวิตกับพระองค์ แล้วช่วงระหว่างนั้นนะ ถ้าถามพี่ว่า พี่เคยแบบท้อถอยไม่เอา ไม่ ขอลาออกอะไรไหม ไม่มี บางครั้งชีวิตมันก็อ่อนแอลงบ้าง เพราะเราเจอกับ สถานการณ์ที่มันบีบคั้นเรา หรือเจอกับสิ่งต่างๆที่เราไม่คาดคิด เนาะ มันก็มี แต่ว่าทุกครั้งที่มีนะ นึกถึงพระคุณพระเจ้าเสมอ ว่าต้องยึดพระเจ้าไว้ให้หนักแน่นมั่นคง เพราะพระเจ้าดีกับเราขนาดนี้นะ ทุกครั้งมีคำตอบให้เสมอ ยึดพระเจ้าแล้วพระวจนะของพระเจ้า พี่อธิษฐานอย่างหนึ่งไว้กับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าให้ลูกได้มีเพียงพอในการดำรงชีวิตอยู่ อย่างเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า อธิษฐานกับพระเจ้าไว้อย่างนั้นนะ แล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานแบบนั้น พระเจ้าให้พี่อยู่ต่อในบริษัทนี้ จนกระทั่งพี่เกษียณ แล้วก็ได้ บำเหน็จมา จากบริษัทให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ เพราะหลายคนมาถามพี่เล็กเหมือนกันนะพี่เล็กแล้วอยู่ยังไงเนี่ย อยู่คนเดียว แต่พี่ก็บอกว่าพระเจ้าจัดสรรให้ ก็ขอบคุณพระเจ้า พอเกษียณก่อนที่จะเกษียณอีกพี่น้องพี่ฉุกคิดขึ้นมา ว่าเออเนาะ พระเจ้าเรียกมา เลือกมา แล้วก็มีของประทาน พี่ชอบการสอนพระคัมภีร์ ก่อนที่จะเกษียณสามปีนะ พี่ก็ไปเรียนพระคัมภีร์ แล้วตอนนั้นก็ไปเรียนที่ บี บี เอส ก็เรียนจบมาก็มาช่วยที่คริสตจักรทำบทเรียนพว สอนสอนนี่พี่สอนมาอยู่เรื่อยๆแล้วแต่ทำบทเรียนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาหลายวิชาทีมแปลหนังสือก็ทาบทามพี่ให้ช่วยแปลหนังสือ แล้วเล่มล่าสุดที่พี่แปลก็คือหนึ่งจังหวะเต้นสุดท้ายของหัวใจซึ่งดีมากก็สามารถส่งต่อ ให้เป็นเหมือนกับ คนที่เขา คิดลึกคิดเยอะ นะ คิดว่าพระเจ้าคือใครยังไงเกี่ยวข้องกับเขายังไง อ่านหนังสือเล่มนั้นน่ะจะเป็นคำตอบให้กับเขา ก็เวลาพี่ไปหาหมอหรือไปเจอคนที่คิดว่าน่าจะ ได้รับพระพรจากหนังสือเล่มนี้ก็ให้ให้ให้เขา ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าดูแลเสมอในช่วงทุกช่วงเวลาของชีวิต พี่ก็อยากหนุนใจนะว่าพระเจ้าเรียกเรา เลือกเรามาแล้ว แล้วก็สร้างชีวิตของเรา มาจน ได้ขนาดนี้อ่ะ มีทุกอย่างเพียงพอในการใช้ชีวิต พระเจ้าจัดสรรให้ทุกอย่าง ทั้งของประทานความสามารถ ทั้งความเป็นอยู่ พระคุณของพระเจ้าอ่ะ มีมากกว่าที่เราจะคาดคิดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรายึดมั่นนะ บากบั่นไปสู่เส้นชัยที่พระเจ้าวางไว้ให้กับเรา อย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้นี้ ในทุกช่วงระยะเวลาของชีวิตเนาะ พระเจ้ามีอะไรเฉพาะเจาะจงให้เราทำ เรารับผิดชอบเต็มที่ พระเจ้าให้เราทำอะไรเราก็ทำเต็มที่ เต็มกำลังความสามารถของเรา แต่ในขณะเดียวกันเราต้องติดสนิทกับพระเจ้า เราถึงจะมีกำลังที่จะทำได้ นั้นพี่ถึงอยากหนุนใจว่าบากบั่น อดทน เพียรพยายาม ยึดพระเจ้าไว้ให้มั่นคง และความเชื่อ แล้วก็เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า แล้วเราจะ มีสันติสุขในพระเจ้า แล้วรับใช้พระเจ้าอย่างมีความสุข แล้วปัจจุบันนี้พี่ก็ เปิดบ้าน ให้พี่น้องมาทำ กลุ่ม แอล จี แล้วเราก็สนุกสนานกันมาก มา แอล จี นี่ทุกคนนับวันอยากจะมา เป็นอะไรที่เฮ้ยเรารักที่จะมา เราอยากจะมาเจอเพื่อนในกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่ยังจำได้เลยตอนนั้นที่เรายังหา ที่จะสร้างคริสตจักรอะ ที่รามคำแหงนี่เป็นที่แรกใช่ไหม ตอนนั้นนะเราอธิษฐานกัน ลงไปหาที่โน่นที่นี่ก็ไม่ รู้สึกยังไม่เหมาะสักทีหนึ่ง แล้วพี่ยังจำได้พี่กับทีมมาที่นี่เนี่ย ทุกคนเห็นพ้องต้องกันบอกหูที่นี่เนี่ยมันเหมาะมากเลย ก็คือที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ เราก็สร้างเป็นคริสตจักร อืม แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ โอ้ขอบคุณพระเจ้าอ่ะ พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับ คนในละแวกนี้ อืม ที่จะ ขยายอาณาจักรของพระเจ้าต่อไป หนึ่งก็คือพี่น้องที่ร่วมรับใช้กันมา แล้วยัง คิดถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กนก ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นุ หรืออาจารย์นุ้ย อาจารย์กอบชัย ก็เป็นอะไรที่เราร่วมรับใช้กันมา เป็นรุ่นบุกเบิก อันที่สอง คริสตจักรเราผู้นำทุกท่านที่อยู่ในคริสตจักรนะ ยึดมั่นในพระวจนะ สะท้อนออกมาเป็นชีวิต ไม่ได้หวือหวาในเรื่องการอัศจรรย์หรือหวือหวาในเรื่องอะไรแปลกๆเนาะ แต่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า เนาะ แล้วร่วมรับใช้ไปด้วยกัน หนุนใจนะคะพี่น้องว่าเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ห้า พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ ล่วงหน้า ด้วยความรักให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ พระเจ้าเลือกและกำหนดเราไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องยึดไว้ให้มั่น